สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับรายการแนะนำอนิมาฮาเร็มและต่อสู้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การใส่โค้ดหลามน้ำแข็งครับที่ไม่โดนแบน ผมเนี่ยเข้าไปเล่นไม่ได้ครับโปรแกรมมันเด้งครับโปรแกรมอัด แต่ผมจะสอนใส่โค้ดนะครับ วิธีทำให้ตาหนึ่งได้5,400,000นะครับ เหมือนกับปกคลิปผมนะครับ ผมเล่นได้จริงๆนะครับ5,400,000ตาหนึ่งต่อตาหนึ่งนะครับ ผมจะอธิบายให้ทุกอย่างนะครับ มองแล้วมันหลุดเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปใหม่ก็ได้แบบนะครับ ก็ ขนนกระดับ9นะครับ ขนนกระดับ9แล้วก็ ขึ้นมาด้วย เร็วเร็วนะ นอนแล้ว กำลังนอนนะครับ ผมจะมาสอนก่อนก็แล้วกัน ผมจะอธิบายทุกอย่างนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เสียงผมอาจเบานะครับก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับเพราะ มันดึกแล้วผมก็จะพูดเบาๆไม่ได้พูดแรงนะครับ ก็ โค้ดหลานน้ำแข็งครับที่ไม่โดนแบนนะครับ การทำให้มันได้ครั้งละ5,400,000ทำไง ผมก็จะบอกนะครับ แป๊บนะ เข้ามาแล้วให้คุณเขียนว่า4216นะครับ4217นะครับ4218นะครับ ให้คุณเปลี่ยน4117เลยนะครับ แล้วก็ให้เขียนว่า101201อย่างนี้นะครับมันก็จะได้5,400,000แต่ผมอัดให้ดูไม่ได้ครับเพราะโปรแกรมอัดมันเด้งนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ4117นะครับ ผมทำหลายรอบแล้วครับมันเด้งนะครับ นี่ครับ แต่ว่าอย่าไปใส่ นั่นนะครับผมจะบอก นี่ครับ201 101201นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น2003นะครับหรือเปลี่ยนเป็น2013แต่มันน้อยๆนะครับ ได้ประมาณ3 ถึง 4ครับ โค้ดนี้ได้ นี่ครับ2003จะได้ประมาณ5,400,000แต่โค้ดนี้จะได้แค่4 ถึง 3 ถึง 4 ล้านนะครับ แต่ผมใช้ส่วนมากคือ ผมใช้ตลอดคือโค้ดนี้ครับไม่โดนแบนชัวร์ 100% แล้วก็ โค้ดนี้ไปเปลี่ยนในเกมนะครับ 4329 4314 ครับ 4329 4314 นะครับ โค้ดได้เปลี่ยนในเกมนะครับ แล้วก็อย่างสมบัติ ไอ้ที่มันบวก เงินนะครับจะไปใส่นะครับไม่งั้นโดนแบนนะครับปั๊มด่านน้ำแข็งโดนแบนแน่นอน สมบัติบวกเงินคือคุกกี้ตัวที่2นะครับ โดนแบน แน่นอนนะครับถ้าใส่ สมบัติ บวกเงินคือโดนแบนนะครับ แต่ว่า ถ้าใส่ ต้องใส่ ผมจะบอกว่าใส่สมบัติโดนแบน ทำไมผมพูดหลายครั้งก็กลัวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจว่าใส่อะไรครับมันถึงจะไม่โดนแบนใส่ได้โดนแบน ก็เอาเป็นว่าผมขอจบคลิป เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆแบบนี้มาอีกนะครับคราวหน้า ผมจะมาสอนอะไรก็กดติดตามผมนะครับผมจะมาสอน สิ่งที่ดีต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชม